Oh my god so funny งงมาก <laughs> ไม่รู้จักแล้วเขาถามผมว่าเป็นคนเกาหลีหรือเปล่า หน้าเหมือนคนเกาหลีเหรอเนี่ย หน้าเหมือนคนเกาหลีเหรอ ฝรั่งจ๋าขนาดนี้ ตกใจ ทุกคนมาทันใช่ไหมใครส่ง PK น้องอย่ากดนะ ขำมากเมื่อกี้ขำมากจริงๆอ่ะ so funny เหมือนไอดอลเกาหลีเหรอ 안녕하세요 저는 뱅입니다 like this ผมงงมากจริงนะ เมื่อกี้งงจริงๆเลยอ่ะ ขำสุดๆไปเลยอ่ะเมื่อกี้คือ so funny เฮ้ย เมื่อกี้ผมเข้าไปเล่นเทรนใน TikTok มาโอ้ thank you Kimomi กับ Brown Eyes ช็อกเลยเราเนี่ยตกใจฮะ ตกใจมากเลยครับ ผมงงเลย เทรนในทวิตใช่ผมไปเล่นเทรนมานะครับใช่ก็ได้อ่านข้อความมากมายขอบคุณทุกๆคนที่ร่วมกันจอย ฉันตกใจจริงๆ me too อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ เมื่อกี้กินแต่นี่ อาหารนก กินแต่อาหารนก วันวัน อุ้ยอยากให้ทุกคนเล่นอัน จะบอกว่า รู้วิธีการอันนี้มาจากครูฮาร์ด เลิศมาก <coughs> เวลามีคนส่ง ของขวัญมาให้มันจะเสียงดังตึ้งดึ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 ง เราไม่มีกระดงกระดิ่งไง เราต้องใช้อันนี้แหละ กำลังกินหมูกระทะ ปะปุอยู่หมูกระทะปะปุหมูกระทะปะปะ มอสกินหมูกระทะมอสกินหมูกระทะอ๋อใช่ มอสบอกแล้วจะไปกินหมูกระทะกับแม่ หมูกระทะปะปุ พี่ก็กินของโอ้ผมกินแต่เนี่ยคอนเฟกอาหารนก นมศูนย์แคลศูนย์ fat ศูนย์ทุกอย่าง feel นั้น คือขำมากเมื่อกี้ทุกคน ตลกสุดๆเลย สุดๆไปเลยครับขำมากเพราะว่าผมก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่ดีๆก็คือแบบ อยู่ดีๆก็คือแบบเจอ Can you say hello Vietnam fan? Hello xin chào สปอยเซอร์วิวับสี สวยไหม โอ้ นี่ไง 50% when แบบ everyone send gift to me แบบ มันจะมีเสียง ติ้ง like this ใช่แล้ว <coughs> พากันงงทั้งดอม <laughs> งงมาก งงสุดๆ วันจันทร์นี้อย่าลืมรอดูรายการของมอสนะ น่ารักมาก เป็นรายการที่น่ารัก โอ้ 80% รายการของมอสน่ารักมากๆนะครับ อย่าลืมรอชมนะครับ โอ้เห็นไหมทุกคนทุกคนได้ยินเสียงไหมเวลา มันสำเร็จอะ มีใครบอกอะไรบ้าง ทุกคนได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินไหมครับ ได้ยินอ๋อโอเคเห็นไหมมันมีกำลังใจแล้วได้ยินเสียง ไม่ได้ยินเสียงน้องเลยอ้าว ไม่ได้ยินเสียงผมเหรอ โอ้ thank you ครับพี่มินโอ้ อาริกาโตโกเซมัส โกเซมัส please say she tell โอเคได้ยินนะครับ ตลกมาก เมื่อกี้ผมขำมากจริงๆนะแต่ผมไม่กล้าขำใส่เขา ผมแค่งง thank you Lisa ขำมากขำสุดๆ พวกหนูมาเล่นเทรนด์รักสุดหัวใจด้วยกันอีกนะ น้องมาแล้วมีแรง ปั่นแท็ก ได้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าไปเล่นนะครับ โอ้ thank you โอ้ 50% สเกลีก็ จริงๆจริงๆผมจำไม่ได้แล้วผมจะมาพูดอะไร ผมตกใจเมื่อกี้ถ้าใครมาทันนะครับ แบบอยู่ดีๆเหมือนเขาส่งอะไรมาสักอย่างแล้วผมก็ไปกดกดกดอะไรเงี้ยแหละก็กดกดของผมไปอ่ะแล้วอยู่ดีมีอีกคนนึงมาผมก็ตกใจฮะใครอ่ะ แล้วเขาก็เหมือนจะเป็นคนที่ไลฟ์สดแล้วใน TikTok เป็น feel แบบน่าจะเป็นคนมีชื่อเสียงใน TikTok แหละ แล้วก็เป็น feel ว่าแบบถามเราว่าเป็นคนไอ้นี่หรือเปล่าคนเกาหลีหรือเปล่าเราก็ตกใจ ฉันหน้าเหมือนคนเกาหลีตอนไหน หรือว่าจริงๆแล้วเราคือคนเกาหลี ได้ไหม 안녕하세요 저는 백입니다. 네. 진짜? 어, 알았어? 네. แล้วตอนนี้ดูซีรีส์จีนกับซีรีส์เกาหลีพร้อมกัน ซีรีส์โอ้ thank you ซาสกิซาสกิไดซิวโอ้ long long time no see จะบอกว่าตอนนี้คือดูซีรีส์สองเรื่อง คือซีรีส์จีนก็คือTear of อะไรสักอย่างเป็นแบบอะไรนะ จอมมารกำเนิดจอมมารแบบทารกมารอะไรเงี้ยสวรรค์ก็จะต้องมานู่นนี่นั่นเปลี่ยนแปลงชะตากรรมอะไรเงี้ยอีกเรื่องหนึ่งเป็นซีรีส์เกาหลีสนุกมากเป็น feel แบบเป็นผู้หญิงที่จำชาติที่แล้วของเราได้จำอดีตชาติของเราได้อะไรเงี้ยแล้วก็โอ้ thank you แล้วมันก็เหมือนแบบพอเกิดมาแล้วมันก็มีความสามารถแบบสมมติเป็นคนไทยแล้วแบบชาติที่แล้วเกิดเป็นคนแบบอเมริกาอย่างเงี้ยก็สามารถแบบเข้าใจทุกอย่างในชาติที่แล้ว แล้วก็เอา skill ของชาติที่แล้วมาใช้ในชาตินี้ แล้วชาติเนี้ยเป็นชาติที่19แล้วก่อนหน้านั้นก็จำได้หมดเลยเลิศมากแบบสนุกมากมาหมูมามีดูซีรีส์จีนล่าหัวใจมังกรเหรอครับยังไม่ได้ดูเลยครับ ชอบซีรีส์จีนมากมันชงเชงชงเชงมันแบบมันกำลังภายในอะไรเงี้ยชอบชอบมาก เคยมีความฝันว่าเอออยากไปเล่นเลยคิดว่าถ้าสมมติว่าอยู่ดีแบบดังเปี้ยงขึ้นมาที่จีนเนาะได้ไปเล่นอ่ะหืมโพสต์ทุกวันอีก โพสต์ทุกวัน เอาให้เพื่อนงง เอาให้คนงง หนูต้องดูลำนำอะไรอะลำนำกระดูกหยกลูก คือเรื่องอะไรอะยังไม่เคยดูเลยครับมาซูรีมาซูรี thank you จันทราสดงหรือเปล่า ใช่ จันทราสดง เรื่องนี้เลย love it มาก I love it I love it. Everyone can click like in your skin please. I Want to number one rank. Click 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 like for number one rank, right? เขาบอกว่าไลค์น่าจะช่วยมั้งเดา น้อง รอน้องพลนะคะ ไม่อยากให้ดูเลย ไม่ค่อยเลิศเท่าไหร่ Xin chào อินโดนีเซีย เตมู Congrats baby, thank you. น้องพลเป็นคนเดียวไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ Xin chào. โอ้ thank you for gift นะ นี่ flowers. Thank you friends friends. น้องพลเป็นเด็กดี ไม่ใช่เด็กดีซะหน่อย มันเป็นคนไม่ดีนะ ในเรื่องอ่ะ You can buy myself flower เออ ฮัลโหล วันนี้จะไปดูหนังเรื่องอะไรคะ นั่นน่ะสิรออยู่เนี่ย สงสัยจะโดนเทหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าโดนเทจะขึ้นไปดูซีรีส์แล้วนะครับ ติดซีรีส์แค่สองเรื่อง เรื่องแรกก็คือนี่แหละ อาทิตย์อัสดง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ไม่รู้ชื่ออะแต่เป็นซีรีส์เกาหลี ทำไมไม่อยู่กับคุณมอส มอส go to mom home and come back tonight นี่แหละ พรุ่งนี้มีงานด้วยกัน ก็ต้องมากลับมาก่อน Thank you, thank you อุ๊ย มอสโทรมานะ ทุกคนเดี๋ยวไปก่อนนะครับ แสดงว่าน่าจะมีอะไรแน่ๆ ทุกคนเดี๋ยวมานะครับ ไปก่อนนะครับ ถ้าไม่กลับมาก็ไว้เจอกันวันหน้า แต่ถ้ากลับมาก็คุยกันต่อ bye bye everyone, bye bye, bye bye. Good night everyone. Good night. In Thailand is 9 a.m. Good night, goodbye everyone. Bye bye, bye bye. Bye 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 bye.